สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ท่านกำลังติดตามข้อมูลข่าวสารจากสำนักข่าวประชาชนภาคตะวันออก ท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง www.prachachonnews.com และ www.konpattaya.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวพัทยานะครับและชาวชลบุรีทุกท่านนะครับ ตอนนี้สำนักข่าวประชาชนออกตรวจสอบป้ายหาเสียงหลังวัดธรรมเลียบทางรถไฟนะครับ ก็จะมี ป้ายหาเสียงประปรายนะครับ เขตนี้เป็นเขต7นะครับของคุณอดิศรพลลูกอินนะครับ แล้วก็พจนาถแก้วผลึก แล้วก็ เบอร์6นะครับพรรคพลังชน นะครับ ได้มาถึงนะครับ แยก ทางรถไฟนะครับ ซอยน้ำพักหวาน ครับเบอร์1นะฮะอดิศรพลลูกอินเบอร์1ผ่านมาเรื่อยๆนะครับ จะตรวจสอบซอยต่อๆไปมารายงานให้กับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวพัทยาชาวชลบุรีได้รับทราบนะครับถึง ป้ายการหาเสียงต่างๆนะครับ จากสำนักข่าวประชาชนประชาชนนิว .com คนพัทยา .com